น้ำยาบ้วนปากอย่างง่าย ใครๆก็ทำใช้ได้ในครัวเรือนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เกด เกศสุวรรณสังหาวิทย์ เอ็น ที สี่สิบสอง ค่ะ วันนี้พี่เกดจะพาทำน้ำยาบ้วนปากอย่างง่ายๆ ซึ่งเราสามารถทำใช้ในครัวเรือนได้ เราสามารถทำน้ำยาบ้วนปากจากเกลือ ซึ่งเป็นเครื่องปรุงที่มีอยู่ในทุกครัวเรือนของเราค่ะ เกลือนั้นนอกจากจะใช้ปรุงอาหารแล้ว เกลือใช้ในการถนอมอาหารให้มีอายุยืนยืนยาว เช่น ผักดอง ทำเนื้อแดดเดียว ทำปลาร้า เหล่านี้ก็จะมีเกลือเป็นส่วนประกอบ เกลือที่เราจะเอามาทำน้ำยาบ้วนปากค่ะ มีประโยชน์ดังต่อไปนี้ก็คือ หนึ่ง เกลือจะช่วยลดอาการอักเสบของเหงือกได้ด้วย สอง เกลือก็จะช่วย ลดจำนวนแบคทีเรียที่อยู่ในปาก ที่ทำให้ปากของเรามีกลิ่นไม่พึงประสงค์ ก็คือมีกลิ่นปากนั่นเองค่ะ สาม เกลือยังช่วยสมานแผลในปาก แผลร้อนในกระพุ้งแก้ม แผลร้อนในที่ลิ้น หรือแม้แต่แผลร้อนในที่ขอบเหงือกค่ะ นี้เป็นประสบการณ์ตรงของพี่เกดเองค่ะ พี่เกดจัดฟันค่ะ พุ้งแก้มของเราในปากและลิ้น ก็จะเกิดจากการระคายเคืองจากเครื่องมือ ซึ่งเป็นเหล็กจัดฟันทำให้เกิด แผลร้อนในนานมากระยะหนึ่ง ก็เลยต้องหันมาใช้น้ำเกลือในการบ้วนปาก ซึ่งก็เป็นผลดีค่ะ ทำให้แผลร้อนในในปากหายขึ้น แล้วก็เยื่อบุในช่องปากของเรามีความแข็งแรงขึ้น ซึ่งปัจจุบันนี้ก็แทบจะไม่มีแผลร้อนในเกิดขึ้นในปากของเราเลยค่ะ ประโยชน์ของเกลือต่อการดูแลสุขภาพเหงือก มีมากมายค่ะ จนกระทั่ง มีบริษัทนำเกลือนั้นเข้าไปผสมในยาสีฟัน เช่น ยาสีฟันสูตรเกลือ พี่เกดก็จะมาสาธิตการทำน้ำยาบ้วนปากก็วิธีทำน้ำยาบ้วนปากจากเกลืออย่างง่ายค่ะ เราใช้น้ำสะอาดประมาณหนึ่งแก้วก็คือ สองร้อยห้าสิบซีซีโดยประมาณค่ะ นั้นเราก็เติมเกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ คนคนให้ละลายค่ะ จากนั้นเราก็บ้วนปากค่ะ เราก็บ้วนไปจนหมดแก้วค่ะ ซึ่งการบ้วนปากเนี่ยก็คือสามารถที่จะบ้วนได้หลังจากที่เราแปรงฟันหลังอาหารเสร็จวันละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ ก็จะช่วยลดอาการอักเสบของเหงือก รักษาแผลในปาก และลดกลิ่นปากของเราด้วยค่ะ ง่ายๆแค่นี้อย่าลืมเอาไปทำกันด้วยนะคะ พี่เกด เอ็น ที สี่สิบสอง ปรารถนาให้คนไทยสุขภาพดี ปรารถนาให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ ส่งหัวใจมาเยอะๆ แล้วเราจะไม่พลาดคลิปดีๆ ขอบพระคุณค่ะ